สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม 2566 กันนะคะคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีมีนคนลัคนาราศีมีนเนี่ยนะคะก็อาจจะมีความร้อนรุ่มมีความ ไม่ค่อยสบายใจเนี่ยนะคะเป็นระยะระยะนะคะเพราะดาวราหูเข้ามากลุ่มลักเนี่ยนะคะมันก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคุณบางอย่างบางคนได้ย้ายบ้านบางคนได้ย้ายที่ทำงานนะคะหรือว่ามีการเดินทางมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีมีนเนี่ยนะคะ คนลัคนาราศีมีนเนี่ยนะคะต้องทำใจร่มๆนะคะ แล้วก็ มีความ ตั้งใจนะคะที่ จะทำอะไรคิดไปทางบวกนะคะแล้วก็จะทำให้คุณเนี่ย ไม่เครียดนะคะแล้วก็จะปลอดโปร่งมากขึ้น นะคะโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมันก็จะมีนะคะถ้าเราคิดลบเราก็จะทำอะไรแล้วมันก็จะดึงดูดในสิ่งลบๆนะคะมันก็ จะทำให้ไม่เกิดผลดีอาศัยจังหวะที่ราหูเข้ามากลุ่มเนี่ย ชีวิตเรามีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วเราก็ต้องพยายามคิดในทางบวกทุกอย่างเป็น positive หมดอย่างเงี้ยคุณก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะวิกฤตเป็นโอกาสได้เลยนะคะและตัวคุณเองเนี่ยมันก็อาจจะต้องอาศัยความเหน็ดเหนื่อยในความเครียดความวิตกกังวลมากหน่อยเนี่ยนะคะมีดาวเสาร์อยู่ข้างหลังเนี่ยนะคะ ดาวตัวตนของเราอยู่ข้างหน้าก็จริงมีดาวมฤตยูอยู่ข้างหน้าเข้าไปอีกเนี่ยมันก็เลยทำให้มีความไม่ปลอดโปร่งเท่าที่ควรนะคะ การเงินการทองเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงจังหวะที่ คุณเนี่ยนะคะก็จะ เหมือนกับ ใช้จ่ายเงินเนี่ยนะคะ มากเหมือนกันใช้ในครอบครัวในบ้านเนี่ยนะคะหรือว่าการเดินทางก็ได้นะคะจะมีโอกาสใช้จ่ายเงินในลักษณะแบบนั้นแต่ก็จะทำให้เกิดปัญหาเกิดความติดขัดได้ด้วยเช่นกันนะคะการใช้จ่ายเงินมากเกินไปก็ ให้ระมัดระวังในตรงจุดนี้สิ่งที่คุณได้มาคุณก็อาจจะมีเข้ามาได้ด้วยนะคะแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะคะก็ควรจะระมัดระวังการใช้จ่ายเงิน บริหารเงินดีๆก็จะปลอดภัยนะคะส่วนเรื่องการงาน หน้าที่การงานของคุณเนี่ยนะคะ ก็เป็นงาน ในลักษณะที่คุณจะต้องรับผิดชอบ ทำอะไรเนี่ยนะคะก็มีโอกาสที่มีความก้าวหน้าได้อยู่นะคะในเดือนนี้ มีความเด่นอยู่ แล้วก็มีคนช่วยเหลือมีคนหนุนได้นะคะ ทำอะไรถ้าเกิดปัญหาต้องรีบแก้ไขอย่าชักช้าเพราะว่าเป็นโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ดีด้วยนะคะในเรื่องการงานในเดือนนี้นะคะ ส่วนเรื่อง ความรักความสัมพันธ์นะคะเดือนนี้ก็อาจจะไม่ได้ราบรื่นไม่ได้ปลอดโปร่ง มากนักเพราะว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิอยู่ในเรือนสุภะก็จริงเจอดาวคู่ศัตรูมีดาวอังคารนะคะอยู่ด้วยเนี่ยนะคะมันก็เลยจะทำให้คุณไม่ได้ราบรื่นไม่ได้ปลอดโปร่งมีความไม่เข้าใจกันบ้างนะคะแล้วดาวศุกร์เป็นเกษตรก็จริงแต่อยู่ในเรือนมรณะเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้น ดาวความรักเนี่ยก็ตกที่เสียด้วยถึงแม้ว่าเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นปัญหาอะไรที่มันจะต้องมาข้องเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ก็พยายามหนีห่างก่อนอย่าให้เกิดขึ้นนะคะอย่าให้เกิดขึ้นทำให้มัน เขาเรียกว่าหลีกเลี่ยงปัญหาไปก่อนนะคะเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ว่า ดวงมันยังไม่ดีนะคะเท่าที่ควรในเรื่องความรักถึงแม้ว่าดาวศุกร์เป็นเกษตรแต่อยู่ในที่เสียเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้ เราเนี่ยนะคะ ไม่ได้ มีความรู้สึกว่าได้ดังใจเกี่ยวกับความรักมากมายนะคะก็รอจังหวะให้มันดีๆกว่านี้ แล้วบางทีเนี่ยพอดาวอะไรย้ายไปเราก็จะเกิดความเข้าใจ เกิดความ กระจ่างเองในเรื่อง สิ่งที่เราสงสัย สิ่งที่เราระแวงหรือคิดมากอะไรเงี้ยปัญหามันก็จะมีคำตอบของมันออกมาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอย่าไปทะเลาะกันเลยนะคะก็ ใช้จังหวะนี้ ดูแลเมตตากันมากๆอย่างนี้ก็พอนะคะคนลัคนาราศีมีนนี่ก็อาจจะวู่วามใจร้อนใจเร็วได้นะคะเพราะฉะนั้น ทำอะไรคิดหน้าคิดหลังให้ดีนะคะเพราะว่าสิ่งที่ เรา ไม่รอบคอบเนี่ยจะเกิดผลเสียหายได้นะคะระวังเรื่องการถูกหลอกถูกหลอกลวงนะคะไม่ว่าจะเกี่ยวเรื่องความรักก็ได้หรือเกี่ยวพันกับเรื่อง การใช้จ่ายเงินนะคะการลงทุนอย่างเงี้ยต้องระวังนะคะอย่าให้ใครมาหลอกลวงเราได้ทำอะไรให้รอบคอบไว้ก่อนให้ปรึกษาผู้รู้นะคะและคุณจะปลอดภัยจะแคล้วคลาด ทุกอย่าง นะคะอันนี้ก็เป็นคำทำนายของคนลัคนาราศีมีน คนราศีมีนเนี่ยต้องหนักแน่นนะคะเป็นบททดสอบเลยนะคะแล้วคุณก็จะผ่านพ้นไปได้ดีสรุปโดยรวมก็คือ งานคุณ ก็จะมีการแก้ไข มีการปรับเปลี่ยนแต่ว่าก็จะมีความก้าวหน้านะคะเพราะฉะนั้นงานจะเด่นกว่านะคะคนราศีมีนในเดือนธันวาส่วนการเงินการทองมีการใช้จ่ายเงิน เยอะอยู่ แต่รายได้ก็ไม่ได้ขาดนะคะไม่ได้ขาดมากมาย นะคะแล้ว สำหรับ เขาเรียกว่า สำหรับความรักความสัมพันธ์อันนี้ก็ต้องระวังนะคะเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ราบรื่นแบบ 100% ไม่ได้สุขสดใสเหมือนที่เราคิดนะคะไม่ว่าจะเป็น คนที่รอคอยหรือว่าคนจะตกลงปรงใจเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะบางทีก็อาจจะเกิดปัญหาเกิดอุปสรรคติดขัดได้ระวังการใช้คำพูดหน่อยก็แล้วกันนะคะคนราศีมีนแล้วความรักของคุณก็จะได้นิ่งๆไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะคะเพราะช่วงนี้ดาวศุกร์ตกมรณะ มันก็อาจจะไม่ได้ดังใจอดทนเอาหน่อยเดี๋ยวก็ผ่านไปได้นะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ทำอะไรให้รอบคอบมีสติแล้วคุณก็จะแคล้วคลาดสร้างกุศลด้วยการไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนากันนะคะสวัสดีค่ะ